ครับผมนะฮะวันนี้เลิฟมา Seedspace ทั้งทีต้องมีอะไรพิเศษมาอีกแล้วนะครับเลิฟมากับ Sweet Mulet ครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บนี่ ลุคใหม่เลยนะฮะวันนี้ ครับผมมาทำอะไรครับ
เรามาทำอะไร
มาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้ครับมาสัมภาษณ์ครับ เพราะว่าเอาเพลงใหม่มาฝากแฟนเพลงชาว Seed ครับ
ครับผมชื่อเพลงว่า
ขอโทษในสิ่งที่เธอไม่รู้ครับ
ทำไมฮะทำไมต้องขอโทษด้วยครับ
ทำไมต้องขอโทษครับ
ก็จริงเป็นเรื่องของคุณหรือเปล่าฮะ
เกี่ยวกันนะฮะ
ต้องโยนมาให้ผมแล้วฮะก็จริงๆ เป็นเรื่องของ คนคนหนึ่งครับที่มีความผิดที่เราทำผิดอยู่ในใจแล้วก็เราไม่สามารถบอกคนที่เรารักไปตรงๆได้ว่าเราทำผิดอะไรกับเขามาได้แต่ขอโทษ ผ่านออกมาจากทางใจของเราครับผม
ครับผมเป็นที่มาที่ไปของชื่อเพลงด้วย
ใช่ครับ
นะครับแล้วอย่างนี้ มันต้องมี MV ดิมันถึงจะเห็นภาพชัดเจนจะได้ดูกันเมื่อไหร่ครับ
สำหรับมิวสิกวิดีโอของพวกเรานะครับเพลงขอโทษในสิ่งที่เธอไม่รู้ก็จะได้ชมกันอาทิตย์หน้า
ครับผม
ก็วันที่ 6 มิถุนายนครับก็
นะฮะ
น่าจะ on air กันทั่วประเทศแล้วครับผม
ครับผมนะฮะใน
ติดตามกันได้
Seedspace ก็น่าจะได้ชมกันนะครับเอางี้ดีกว่าถามถึงวันนี้มาซิงเกิลใหม่มี MV แล้วอัลบั้มจะได้ฟังกันเต็มๆเมื่อไหร่ฮะ
จริงๆก็น่าจะเป็นภายในปีนี้ครับ พวกเราก็เร่งทำอย่างที่สุดในตอนนี้
ครับ
จริงๆก็มีวัตถุดิบประมาณนึงแล้ว คือ ซิงเกิลต่อไปเนี่ยเตรียมตัวรอได้เลย อีกไม่นานแน่นอนครับผม
ครับผม นะฮะติดตามให้ดีแล้วกันสำหรับ Sweet Mulet นะครับเอาวันนี้สุดท้ายเราอยากให้ฝากอะไรสำหรับแฟนๆ Sweet Mulet แล้วก็ชาว Seedspace หน่อยครับ
ครับสำหรับแฟนๆ Seedspace นะครับแล้วก็แฟนๆของ Sweet Mulet นะครับตอนนี้พวกเรากลับมาแล้วครับแล้วก็มีซิงเกิล ใหม่ล่าสุดเลยที่ชื่อว่าขอโทษในสิ่งที่เธอไม่รู้ก็ถ้าใครชอบเนี่ยฟังแล้วรู้สึกโอ้ยมันโดนมากเลยก็รีบ SMS หรือว่าโทรมาขอเพลงกันได้ที่ Seed ด้วยนะครับเพราะว่าเพลงเนี้ยพวกเราอยากจะให้เพลงเนี้ยติดอยู่ในชาร์ต
ครับ
Seed ให้ขึ้นอันดับหนึ่งไปเลยแล้วก็ใครที่ชื่นชอบอยากที่จะเป็นเจ้าของเพลงนี้เนี่ยก็เชิญได้ครับที่ดอกจัน123 0025แล้วกดโทรออกนะครับก็จะช่วยพวกเราสนับสนุนพวกเราในทางที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนถูกกฎหมายครับผม
เป็นกำลังพลังใจให้
ใช่ครับผม
นะฮะสำหรับเพลงต่อๆไปนะฮะไงวันนี้ขอบคุณสำหรับ Sweet Mulet ด้วยนะคร
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ับขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่แน่นอนนะฮะที่ Seedspace ครับผม